เห็นบ่ท่านผู้ชม ทุกอ้อย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ๆ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีก็ทันสมัยเติบแล้วเนาะ เพราะว่าบ่ต้องเอาคนมาอันนี้เนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งใกล้ๆเด้อ อันนี้ซูมไกลๆ ซูมอยู่หลังฝาย ใส่อ้อย ใส่อ้อย ใส่ล่ะ อยู่ใส่ล่ะ โอ้ นี่รถ มองบ่เห็น มันแดดท่านผู้ชม แดดแล้วก็มองบ่เห็น กล้องมองบ่เห็น โอ้ย เต็มอีกแล้ว มันแดดคักอะนะ มันนี่รถไถมันก็คีบคีบคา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 บจั่งซี้ล่ะ อ้อยบ่หลายดอก อ้อยสิได้พอรถบ่บุก็บ่รู้คือกันล่ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆไป สิพาไปเบิ่งใกล้ๆท่านผู้ชม อยู่ไกลหลาย เบิ่งใกล้ๆตอนเพิ่นคีบเนาะ เดี๋ยวค่อยฟัง ท่านผู้ชมวิธีการ สมัยนี้ทันสมัยแล้วเนาะบ่ต้องตะกี้โยนอ้อยเอา เมื่อก่อนนี่ โยนเจละกองละกองเอาคนงานหาคนงานว่าซั่นเดี๋ยวนี้บ่ต้องหาคนงานเลยจ้า เอาแบบนี้เลยเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ทันสมัยมากเลย ขึ้นแค่สองคนก็พอแต่ก่อนนี่หาคนเทละสิบพู้นน่ะโยนอ้อยอ่ะ ฮ้อนแดดก็ฮ้อนแดด ตอนนี้ฮ้อนตอนนี้สมัยนี้สบายแล้ว อยู่กับสางคอยก็เย็นสบายท่านผู้ชม บ่เย็นดอก แดดอยู่ แต่ว่าไปตัดอ้อยต่อก่อน เพราะว่าที่ได้รถ10 ล้อหรือเปล่าก็บ่รู้หรอกเพราะว่า มันเขาบ่ได้รักษาเอาดูแลเอาเนาะ ได้ส่ำใดก็เอาแหละ เบิ่งต้นอันสร้าง บ่ได้มาเสียหญ้าเดี๋ยวสิมาเสียหญ้าสิมาปลูกของข้างบนสร้างอยู่ นี่ปล่อยปลาไว้ ประมาณ ถุงหนึ่ง500ตัวหรือ1,000ตัวนี่ล่ะ บ่อนว่าซั่น บ่มีจักหน่อยเด้บ่อนมันตายเบิดแล้วติท่านผู้ชมบ่ได้เอาอาหารมาให้เพิ่นเลย กระตาข้าว เสบียงอาหาร มานี่ไปตัดอ้อยต่อเด้อ เพิ่นเร่งแล้วบัดนี้ โอ้ย เบิ่งมือ ท่านผู้ชม ดูมือ และถุงมือ ดูมือข่อย มือข่อยเหมือนกับอะไรเลย เหมือนกับผีหลอกเลย เจ้าว่า ไปตัดก่อน รถตกลมซ้ำท่านผู้ชม รถลานตกลม เพราะว่าหม่องนี้มันเป็นคลอง เป็นคลองน้ำลงไปพุ่น บ่ได้อันนี้ บ่ได้เอาบักจกซับให้มันอันต่ำ ก็เลยต้องรอรถอีก รอรถมาดึง เอารถไถมาดึง เจ้าค่อยสิขึ้นได้ ถ้าเอาบักจกสับลงต่ำๆก็สิได้อยู่ เนาะถ้าว่าบ่อันมีมือเนาะ เอาบักจกสับลงให้มันแป่นไปเลยนะ มันค่อยสิได้ เพราะว่าทางนี้มันเป็นน้ำคลองน้ำ ก็เลยเคยเฮ็ดคลองน้ำตัดไว้นะ มันเลยอันนี้ ก็เลยขึ้นไปเอาอ้อยทางนี้บ่ได้ รถติดลม รถคาบ ติดลม เนี่ยคลองน้ำลงมาหม่องนี้ล่ะ นี่น้ำกระโดดลงมานี่ล่ะ ไปใส่หนองพูน ต้องรอรถไถมาดึง แบตก็สิเบิดแล้ว ตอนดึงสิบ่ได้มาดึงให้ท่านผู้ชมเห็นดอก เพราะว่าแบตเบิด นี่ใส่ได้ประมาณ เธอกะว่าเคยใส่ซ้ำนี่ได้จักตันละอันมือ จักตันก่อ ประมาณ10ติ ต้องมาเบิ่งกันอีกเทียนึง ได้ประมาณท่านนี่ล่ะท่านผู้ชมบ่ได้หลายหรอก เพราะว่าอ้อย3ไร่ก็สิรวมแล้วก็สิเหลืองานหนึงนี่ล่ะ ที่มันเป็นโตอ้อยอีหลี พออ้อยต่อ3เพิ่นแล้ว รถตบลม แบตก็สิเบิดแล้วท่านผู้ชมเอ๋ย แบตหมดแล้ว
โศกมาวะ งามบ่
ฮะ
โศกมาอยู่ เนี่ยทำกันพอ
บ่ได้บักโจกกันสากลงเนาะสากมันสั่นหม่องน่ะมันตกปุ๊บลงเลยเนาะ
บ่ว่าสิจอดแล้วเบรกบ่อยู่
ติ
เลยซัดเดินหน้า
<laughs> ถ้าเฮาเอาบักโจกแบบสากลงมันก็สิตลูดไปง่ายเลย
ว่าสิให้มันฟรีฟรีให้มันพังดินลง
เออ แม่น
ฟรีแล้วมันบ่
อันฟรีแล้วมันเลยบ่ขึ้น เพราะว่ามันเป็นแบบตอกบอกไหม มันสั้นๆหม่องสิเนี่ย มันขายลักษณะ
ว่านี่โค้งจังซี่แหละผู้เดียว
ติ
ขอนคำทอง
มันคำทองรถไถอย่างเดียวเท่านั้นมาดึง
ขอนไม้นี่แหละ
อุ้ย รถหยังก่อน
ขอนไม้ ขอนไม้ไป
โอ้
รอให้มันปั่นลอยขึ้น
ขอนไม้ติ เอารถไถมาอันนี้ติ
แม่น ถ้ามันอยู่ใกล้บ้านก็รถไถ
เธอว่าประมาณได้จักตันเนี่ยเตา
บ่รู้ ไปขี่มันก่อนมันค่อยรู้น้ำหนัก
ติโอ้โอ้ ว่าซั่น
เต็มนี่ก็10ตัน
คันเต็มอันนั้นน่ะติ
เต็มคอกนะ
เต็มโอ้เต็มคอก10ตันแต่ว่า
10กว่าตัน10ตันแล้วแต่อ้อยคันอ้อยงามๆก็ คอกมืดนี่ก็ยัง10ตัน
โอ้ถ้าเลยไปนั่นจังค่อยว่ากันใหม่ว่าติ
20 30แล้วแต่ เบิดนี้ได้อยู่10กว่า 15
ติ
ประมาณนั้น
เบิดเนี่ยอ้าวเนี่ย
อย่างหลายนะอย่างหลาย
นางลาย
ประมาณสั่น
มันสั่นแล้วก็มันห่างพร้อม เธอว่า
มาแต่ว่าหนู แสดงว่ามื้ออื่น มีคนตัดหรือเปล่า
ตอนนี้แม่เธอเบิดยังอ้อย
เบิดแล้ว
ได้ถึงจักร้อยตัน หลายร้อยตันอยู่เด่นพันบ่ถึงหมื่นบ่
บ่
อหย่างวะ
ฮอดหมื่นตันสิเอาเงินไปไสเนาะ
ห่วย
หมื่นตันตันละพันก็สิบ่10ล้าน
เออตีอีหลีติวะ เดี๋ยวพ่อใหญ่นั่นเรา เฮ็ดให้หาไรเราได้120ตันบัดนี้ของพวกเธอมันเป็นร้อยไร่เนาะ
ประมาณ600-700
นั่นโอ้แสนเกือบแสนตันวะโอ้600-700เกือบ600-700ตันเกือบพันตันโอ้ยแม่นบ่
แม่น
โอ้
เพราะว่าอยู่โคกกับป่านั่นก็100กว่าตัน
โอ้ นั่นน่ะเนาะ
เพราะมันจักเที่ยวอะ4เที่ยวติ25 4 100 100 200กว่า130 120
พุ่นน่ะ
แค่ป่านั่นป่าอยู่แถวนี้ก็อีก100 200
พุ่นน่ะเฮ็ดอ้อยมีตาใจคักๆเว้ย
อ้อยใหม่
อืม
อ้อยใหม่อ้อยงามถ้ามันอ้อยตอมันบ่ได้ดอก
แต่ว่าปีที่สองเขาก็บ่ได้ลงทุนหลายตัวแม่นบ่
ลงทุนคือเก่าใส่ปุ๋ย
ติ
มันบ่คือทางไอ้ สีเขามันได้หลายตอได้ฮอดต่อ7ต่อ8
วายอีหลีน่ะ
แม่น
แทงสีน่ะ
ต่อ7ต่อ8เขายังได้งามกว่าของเราอีกงามกว่าของเขาอีกลางเที่ย
ว้า ดินเพิ่นดินแบบปรับอ๋อเพิ่นมีน้ำใส่ติ
แม่นเป็นดินน้ำ
ถ้าแม่นอันนี้น่ะถ้าเฮามีน้ำใส่มันสิได้จักโตเนี่ยอัน
มันก็เป็นโรคคือเก่า
เตา ติ
ดินแนวนี้มันเป็นโรคบ่คือดินเดียวดินเหนียว
เออ มันนั่งเนาะ มันนั่งตอก้อ
ดินเหนียวมันสิดีกว่า
อืม ป้าถึงต่อ7ต่อ8เลยเหรอ
แต่ของผมไปไถของพญานาคมา เพราะว่าบ่ได้ไถมาประมาณ7ปีแล้ว
โอ้โห
เฮ็ดอ้อยต่อ7ต่อ8
ไปเอาใส่ให้รถให้เราอ่ะ
แต่ว่าต่อแรกนี่เราเฮ็ดไร่ หรือจะประมาณ2ไร่อะได้รถพ่วงหนึ่ง พ่วงหนึ่งอยู่ประมาณ50-60ตัน
โอ้โห
สิตกไร่ละ20กว่าตัน25ตัน
โอ้โหเฮ็ดแล้วก็หลายปีค่อยได้เฮ็ดติบัดนี้ค่อยได้ไถทิ้ง
หลายปีแล้วแต่คนนำแต่ส่วนมากก็มีแต่พุ่นล่ะต่อ4ต่อ5ต่อ6ต่อ 7 บ่มีดอกต่อ1ต่อ2
โห เฮาไปเซา ที่ไปเซาพุ่นในเปียงน่ะหึ
ไม่เฮ็ดเอายากตัวมันเป็นดินเหนียว
อืม น้องเพิ่นบอกว่า
เพิ่น
อันแถวซีแถวน้ำซีเป็นดินเหนียวท่านผู้ชมบัดนี้ ต่อเฮ็ดถึง7ต่อก็ได้7ต่อ ไร่หนึ่งก็20กว่าตันก็มี แต่ว่าบ้านเฮาประมาณ3ไร่โอ้ย สองต่อ สองต่อก็จบแล้ว3เนี่ยต่อที่3ไม่ได้หน่อย รถมาแล้ว รถมาดึงแล้วไปเบิ่งเพิ่นดึงก่อนไป รถมาแล้วเพิ่น รถมาดึงแล้วจ้า
กล้าโดดฟ้องว่ะ
ฮะ
กล้าโดดฟ้องว่ะ
อืดอืดโอ้ย เอาอืดอืดอืด มันคนละจังหวะ มันคนละจังหวะ เออ เสียว มันต้องเกตบางนั้นเกตบางนั้น เอาบางที่อันมันสั้นๆน่ะออกเออ เกตลงไปนี่ นี่ถ้าต้องเกตฟังพูดน้ำ ได้ประมาณนี้ล่ะแค่นี้ล่ะไปบัดนี้ไปบ้านกัน กลับบ้านแล้วตอนนี้อยู่ประมาณนี้ประมาณบ่าย 2 โมง ไปบ้านก่อนนะจ๊ะ ค่อยมาเบิ่งกันตอนแรงว่ารถจะไปลงได้กี่ตันจ้ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยหน้ามอมแมม พูดน่ะเด็กชายอ้นหาปตาเข่าให้แม่ปอปา หาปตาข้าวต้องแรงต้องแรงเลย <laughs> เมื่อเช้ากูก็หามาซะละอ้น เสื้อกูจะมาหอด
โอ้ยรถไถนี่ก็บ่ใส่มา
รถใส่อยู่ซ้ายกูก็นี่ตัว นี่เป็นรถคันสุดท้าย อันนี้เป็นเที่ยวเป็นอันหอบสุดท้าย หอบสุดท้ายที่จะใช้ นี่ ของอันเจ้าของรถกับพี่น้องของแม่ปอปาล่ะ เราเฮ็ดอันให้เฮ็ดสวนเป็นร้อยๆไร่ เฮ็ดอันได้ประมาณเกือบ700-800 ตันของเพิ่น แล้วอันมันอีก มีทั้งรถไถรถสิบล้อไม่รู้จักว่าจะคันจะคันของเรานับบ่ถ้วนดอก เพราะว่า เราเป็นคนขยันพาลูกพาเต้าขยันคักหลาย ขยันทุกกูทุกคนเลยลูกเพิ่น เป็นพี่น้องกัน พ่อแม่ปอปา มีแต่รถเข็นโอ้ยรถเข็นก็บ่มีรถจักรยานห้างก็ยืมเพิ่นมา <laughs> มีที่เป็นร้อยไร่ก็จริงอยู่เด้ <laughs> แต่ว่าบ่มีอีหยังคือเพิ่นเลย เพิ่นขยัน ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกตั้งแต่อันพี่ชายของแม่ปอปาพุ่นล่ะเราขยันพาลูกพาเต้าเราขยันลูกเต้าเราก็เลยขยันนำ แม่ใหญ่อันท้อมเราบ่ค่อยขยันปานใดดอก ครับพ่อใหญ่สำลี เราแบบว่าธรรมชาติของชีวิต ให้แต่คนเศร้าแน่ อันนี้แน่ แล้วเป็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆล่ะแล้วมาบริหารเอา บริหารเฮ็ดให้แล้วก็แก๊กๆไป บ่ได้คาดหวังว่าสิอัน ต้องอัน ร่ำรวยอีหยังดอกท่านผู้ชมแค่อยู่ เฮ็ดไปเพราะว่า บ่เหงาบ่แหงวไปซั่นละเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็รวยกันเพราะเฮาเฮ็ดบ่ได้คือเพิ่นดอกเฮาบ่มีกำลัง นี่ของอีแม่เราปลูกก่อนเจ้าประมาณจักเดือนฮะ
แต่ว่าของเรางามๆเนาะ
มันก็เกิดแน่บ่เกิดแน่เห็นบ่นั่นมาแล้วจบแล้ว นี่ไปแล้ว ไปแล้ว
ได้พอเต็ม10 ล้อหรอก
บ่เต็ม10 ล้อ
ได้เที่ยวเดียวที่จะได้จักเที่ยวแล้ว
มันเบิดแล้วมันมีแค่นั้น
ได้ไปจักเที่ยวนี่
มันก็ล้อมกระแลงแค่นั้นล่ะได้แค่นี้ล่ะ ได้แค่เห็น ไปแล้ว